สวัสดีครับผม พบกับผมกับหนุ่มเลี้ยงม้า Channel วันนี้ก็มาแต่งกีบม้าปล่อยแปลงนะครับผม แปลงที่ผมดูแล นี่จะแต่งอยู่ห้าตัว ผูกหล่อไว้แล้ว เนี่ยผม ตอนนี้ช่างเกือกเขากำลังแต่งกีบอยู่ครับผม ขออนุญาตซูมเข้าไป เราจะมีช่างเกือกประจำคอกม้าเรานะครับผม ช่างเกือกมีอยู่ห้าคน ครับผม สบายครับผม นี่ครับผม แต่งกีบม้าปล่อยแปลง พี่ๆ คนไหนที่มีม้าปล่อยแปลงก็อย่าลืมแต่งกีบม้าด้วยนะครับผม เพื่อสุขภาพม้าครับผม ถ้าเราไม่แต่งก็พวกเศษดินพวกอะไรมันจะเข้าไป จะทำให้กีบเขาเน่าครับผม แบบมันจะอุดตันไว้นานๆ มันจะเกิดการเน่า หมั่นเช็คหมั่นแคะกีบเขาบ้างครับผม ถ้าพี่ๆ คนไหนมีม้าครับผม แต่งกีบหลัง เนี่ย ปาดครับผม ปาดแล้ว เสร็จแล้วผม กดไลค์กดแชร์ คลิปผมขอจบเพียงเท่านี้นะผม ขอบคุณครับ